ลายที่เพื่อใส่นะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ทางร้านนะคะจะเป็นฝ้ายทอนะ เป็นฝ้ายทอลายนะคะ ตัวนี้จะทอด้วยดิ้นเงิน แล้วก็ตัวผ้าเป็นสีแดงเข้มๆเลยนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีอยู่ตอนนี้มี3สีนะรักเป็นผ้าเป็นฝ้ายหมักโคลนนะฟิกสีอบน้ำยาแล้วนะคะ รับรองสีไม่ตกซักไม่หดนะคะ ใครที่เคยใช้อยู่แล้วจะรู้เลยผ้าตัวนี้ว่าใส่สบายมากๆ แล้วก็สีไม่ตก มันไม่ร้อนเลยค่ะผ้านะ ใส่สบายนิ่มมากๆเลยนะคะ สีแรกนะคะ ผืนละ390นะ สีแรกเป็นชมพูนูดนะคะ ใครที่มี เสื้อสีชมพูนูดหรือเอาไป match นะคะ กับสีอะไรก็ได้สีขาวยังได้เลยเห็นไหมสีขาว match ได้ทุกสีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ชมพูนูดนะ ค่ะ สีต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูโอรสนะคะ ชมพูโอรสสวยมากค่ะนะคะ match ได้หมดสีขาวนะ ตัวนี้นะชมพูโอรสนะ เป็นฝ้ายหมักโคลนนะคะ แล้วก็ทอด้วยดิ้นเงินนะคะ ทอด้วยดิ้นเงินเห็นไหมคะ เห็นไหม มัน จะมีแสงวิ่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 งนิดนึงนะคะ สวยมากนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะ เป็นสีที่เปรี้ยวใส่นะ ก็คือสีนี้เลยดูค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะ มันจะมีความวิ้งของผ้าอยู่ในเนื้อนะคะ แต่ก็มันไม่ได้ดูลิเกนะ สวยเพราะว่ามันจะเล่นแสงยิ่งกลางงานออกงานกลางคืนเพราะว่ามันจะดูแบบว่า ดูมีราคาดูแพงนะตัวนี้นะผืนละ390 บาทเท่านั้นนะ เป็นสีเดียวกับที่เปรี้ยวใส่นะ วันนี้ใส่สบายมากค่ะ สั่งได้เลยนะ ราคา390 บาทเท่านั้นค่ะ สั่งมาได้เลย